พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า กรรมที่ทำให้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะครับ ก็คือ ผู้ที่กินอาหารด้วยความติดใจในรสนะครับ และก็ทำบาปกรรมไว้ในโลกนี้ เช่นทำอกุศลกรรมบท คือการฆ่าสัตว์นะการลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม หรือการกระทำทางวาจาไม่สะอาด การพูดโกหก พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ หรือพูดเพ้อเจ้อ รวมไปถึงการที่กระทำทางใจ เช่นมีความโลภประทุษร้าย หรือมีความเห็นผิด อย่างนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ ซึ่งสัตว์เดรัจฉานนี้นะครับ ถ้าจะแบ่งพวกใหญ่ๆ ก็มีดังนี้ครับ หนึ่ง สัตว์เดรัจฉานที่เป็นจำพวกมีหญ้าเป็นอาหาร สัตว์เดรัจฉานที่มีหญ้าเป็นอาหารนี้นะครับ ก็จะใช้ฟันนั้นแทะกินหญ้าสด อย่างเช่นพวกม้าโค หรือลา แพะหรือเนื้อหรือแม้จำพวกอื่นๆที่มีหญ้าเป็นอาหารครับ สัตว์เดรัจฉานประเภทที่สองก็คือ พวกที่มีคูถนะครับ หรืออุจจาระนั่นเองเป็นอาหาร อันได้แก่พวกไก่สุกร สุนัขบ้าน สุนัขป่า หรือแม้จำพวกอื่นที่มีอุจจาระเป็นอาหารครับ สัตว์เดรัจฉานประเภทที่สามนะครับ ก็คือ พวกที่เกิดแก่และตายในที่มืด สัตว์เดรัจฉานเหล่านี้อย่างเช่นพวกตั๊กแตน มอด ไส้เดือน หรือจำพวกอื่นๆที่เกิดแก่และตายในที่มืดครับ สัตว์เดรัจฉานจำพวกที่สี่นะครับ ก็คือพวกที่เกิดแก่และตายในน้ำ พวกที่เกิดแก่และตายในน้ำนี้นะครับ อย่างเช่นพวกปลา พวกเต่า พวกจระเข้เป็นต้นนะครับ หรือแม้แต่จำพวกอื่นๆที่เกิดแก่ตายในน้ำ และสัตว์เดรัจฉานประเภทที่ห้าก็คือ พวกที่เกิดแก่และตายในของโสโครกนะครับ พวกนี้ก็จะเกิดแก่ตายในปลาเน่าบ้าง หรือในศพเน่าก็มี ในขนมเน่าก็มี ในน้ำครำหรือในหลุมโสโครกก็มีนะครับ หรือแม้แต่จำพวกสัตว์ต่างๆที่เกิดแก่ตายในของโสโครกนะครับ เหตุที่ทำให้เขาเหล่านั้นนะครับไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หลักๆก็คือเป็นผู้ที่กินอาหารแล้วนะติดใจในรสของอาหาร หรือทำบาปกรรมนะไว้ในโลกนี้ ด้วยการทำกายทำวาจาและทำใจไม่สะอาดนั่นเองครับ